สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีต่อ hotspot จากมือถือเข้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ ก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นคำว่า mobile hotspot นะครับ อันนี้เป็น Android Samsung A ห้าสิบเอ็ด เนาะ เป็น Android มุมซ้ายครับ จะมีมุมซ้ายล่างจะเห็นคำว่า mobile hotspot นะครับ ถ้าดึงลงมาครั้งแรกมันอาจจะสั้นๆหน่อยเอาไหมนะครับ มันดึงลูดลงมาอีกทีมันจะยาวแล้วมันจะเห็น ครั้งแรกจะเป็นอย่างนี้ ดึงอีกทีหนึ่งจะเห็น mobile hotspot นะครับ เปิด mobile hotspot โอเค กดเปิดแล้ว แล้วก็กดค้าง เพื่อจะไปตั้งค่านะครับ ตอนนี้ password ของเครื่องที่มาพร้อมกับเครื่องเลยเนาะ จะใช้ว่า ดับเบิลยู เอส อาร์ เอ็ม หกห้าเก้าศูนย์ ตัวเนี้ยผมคลิกเข้าไปนะครับ สามารถแก้ได้นะครับ จะเป็นศูนย์ ศูนย์ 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 อะไรอย่างนี้ก็ได้ แก้แก้แล้วแต่ชอบนะครับ อของผมตั้งเป็น อลอง Jack บี พี เอส แล้วกันนะครับ อ๋อ มันต้องมีเป็นเลข เลขด้วยเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ศูนย์ สี่ตัวแล้วก็แจ็คแล้วกัน J A C K ได้ไหมเนี่ย โอเค save เนาะ password จะแก้เป็น ศูนย์ สี่ ตัวแล้วก็แจ็คเนาะ คราวนี้ password เราคือที่เราตั้งใหม่ที่ไม่ใช่ค่าเครื่องคือตรงนี้ เรียบร้อยแล้วกด back กลับไปเนาะ คราวนี้เรากลับมาดูที่หน้าจอกัน ตัวนี้หน้าจอมุมขวาล่างเนาะ จะมีตัวเหมือน Wi-Fi อยู่ โอ้ย เมาผม ดีเลยจัง คลิกเข้าไป มันก็จะหา อุ้ย น่าจะเป็นไอเนี่ยมั้ง Galaxy A ห้าสิบเอ็ด เราก็น่าจะเปลี่ยนตรงชื่อตัวนี้ได้เหมือนกันแหละ แล้วกด connect ใส่ password เมื่อกี้ก็ ศูนย์ สี่ ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็จัก J A C K โอเค แล้วกด next next ตึ๊ก Do you want to allow the พี ซี to be discovered by อันนี้ก็กด no ไป เสร็จมันจะเขียนว่า connect เรียบร้อยแล้วเห็นไหม connected เราก็มาลองดูกันว่า ต่อเน็ตได้ยัง ช่วยดิ โอเค search ง่ายๆเลย dog อ่ะ search คำว่าหมานี่แหละ ง่ายๆ อ่ะ มาแล้ว แปลว่าเน็ตเราต่อได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ง่ายๆ แค่นี้ มีแค่นี้ เดี๋ยวผมจะลองกลับไปแก้ไอ้นี้ดู อ๋อ แก้ได้ น่าจะ คิดว่าน่าจะ แก้ชื่อโทรศัพท์ได้ด้วยนะ ลองเข้าไปกดแช่ใน mobile hotspot อีกทีนึงดิ มันมีชื่อ Galaxy A ห้าหนึ่ง ก็ ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไร อันนี้น่าจะต้องแก้ใน setting โอเค แค่นี้แหละครับ ต่อง่ายๆ ไม่ ไม่มีอะไร วันนี้ก็มีแค่นี้ สวัสดีครับ